เร็วมาเร็ว
เพลงสิบ่เป็นหยังบ่เพลง
ไปซื้อน้ำยาติ้งไปลูกไป
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พิษได้ฮะดูอันพูน
มาเฮ้ยมาจับนี่สิเว้ากับมันนี่
เคยละคือว่าสิตุย
มานี่
ย่างมาพี่
ไวไวคันเว้าแล้วให้ห้องท้องแตกสิผูกคอใต้ผากลูกผากเต้าใจมันมันเห็นให้กูหืนขากดารานี่
ก็แตกแปะๆเลย
อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง
อามาเอาอามากูใจนะชานะ
บ่ งามขนาดนี้สิไปผูกเขาตายโว้ย
มากเนาะมึงอยากอะไรแม่ใหม่แม่ใหม่บ่สบายดีป่ะลูกนะไหม
อืมมึงดูมัน
มึงสิไปอยุบนบ้านแม่ใหญ่มึงนะ
มันใส่จนว่า เลิศเลิศสแมนแตน
นะจ้า
ไปเอาเงินนะแม่ลูกเอาเงิน
พี่น้องเอ้ย
มึงดูพี่น้อง
น้ำยานะแม่
โอ้
บางหันชื่อหยังบางหาไปเอาเงินทอนนะแม่
มันแต่งหน้าแต่งตา
เฮ้ยขี่รถเหยียบร้อยตรงไหนนี่พี่น้องเอ้ย
ได้บ่แหละไปซื้อนะ
มันบ่มีมันมีเป็นโตให้สร้างไปเบิ่งซะก่อน
บีมันบ่มี
หายไปไปเบิ่ง
ให้สร้างเทียนไปเบิ่งซะก่อน
โลกมาใช่เนาะ
อืม
โตเท่าไรแล้วไปถาม
เดี๋ยวป้าแทกไปอ่ะ
มันบ่มีหยังวะมันมีแต่เป็นโต
แม่นบ่อย
อือ
มันมีอยู่ห้านไอเทียนอยู่ อันนี้นะไปบอกได้นี่นะ เอาอินัทชาไปให้เอาอินัทชาไปให้พอมันหน่อยนะ
อืม
มันหอดบ่ลงซ้ำ
ว่ามึงสิขึ้นไปหาตาพายตะกี้นี่นะ
เออเขียนไปเลย
เห็นลายอยู่บ่
หาสิจ้างเงินพันหนึ่ง
มึงสิให้ตาพายเอานะ
เออ
แล้วมึงสิไปซ้ายจ้างละพันหนึ่ง
แล้ว จ้างพันหนึ่งเลยฮะกันสิไป
ไปผูกเขาตาย
บรรณสิไปนาซิดา แล้วกันสิโอนมาให้เราอีกแล้วว่ะลูกสาวบ่ติดแม่เราอะมัน
อืม
อืม
จงเงินออกมาพันหนึ่งนี่
ดาราสิผูกคอ
อืม
เอาเสียไป
ตาย แล้วมันบ่อยู่
เออแล้วมันบ่อยู่เอาไปนะแม่แม่เฮาอะเอาไว้เลย
มึงสิไปยังมานาชิดา
ไปซ้ำดอกพริก
โอ้
อืมไปทำงาน
มึงจะเอาบักโหนกไปนำ
ของโน่ไว้น้ำปลาคัน
โอ้
ผู้นี้สิไปไหวน้ำ
เนี่ยประคันมึงบ่เอาบ่ใส่ยีนั่นน่ะ
โอ๊ยเราบ่ได้ได้เราไปสั่นบักกะหลอก อันนี้เราไปสั่นบักกะหลอกกันแล้วเอามันไปนำได้
โอ้ เอ
กูสิเอากับแม่มากระลอก
อ กูสิเอากับแม่ไฮโล
เออ
เอามากูสักคำ
นี่เด้จ้าอีดำนี่เด้
อ่ะ
อืม
เออไม่ประดำเนี่ย
เฮาอะ
บ่บ่ให้จ้างดอกกูเลี้ยงแล้วกูบ่ให้
อืม
เฮาอะ
ได้
เด็ก
เฮาน่ะสิเจ้าเงิน
อ่า
มันมาอยู่น้ำดอกมันใหญ่กูแห้งเออ
ให้แม่ใหญ่นะพันหนึ่งเอาไว้ซื้อแผ่นเพิร์ดสะกอนเฮาอะบัดแล้วเฮาได้แล้วสิฝากมาให้เราอีกบัดนี้
อืมมันใหญ่ บ่
เออ
น่าซ่าเพิ่นบ่อยู่น้ำลาว
บ่ คำมันใหญ่แล้วมันบ่อยู่ดอก
มันใหญ่แล้วเนาะ
อืมมันใหญ่นะ
มันใหญ่แล้วมึงก็สั่งว่า
มันใหญ่มันหูจะคว่ำแล้ว
แล้วตกลงบ่ได้ไปไสบ่ะ
คันยังน้อยแม่นอยู่
บอย
ฮะ
เป็นหยังจังให้ห้องนะว่ามาบังดู
อยากว่า
ว้าวเดี๋ยวนี้
มันแล้วเลย
ว่าเอาโลลายว่าสิเป็นหยังว่าเอาแล้วอะไรก็
สิว่าเอาหยัง
เอาเอฟซีอยากหูเป็นหยังอยากให้อยู่ซื่อก็ให้
แล้ว
มันต้องหูสักเรื่องก็ได้เดี๋ยว FC นะเรื่องส่วนตัวมันต้องหู
เจ
ปาด็เท่าพี่
บ
เจ็บ
น้อง
เนี่ยแล้วแขวเขาเหี่ยมาว่านเนี่ย
อืม
เออ เขาบอกได้แล้ว
มื้อนี้สิเอาจงไว้จักเล็บเฮ้ย
ซ้ อ่ะ
มันจะ
มึงได้กินยอด เลือดปากสาดว่านกันเนี่ยเลยแล้วอีหยังสู้น่ะโตยังน่ะ โอ้ย
มันมันหาก็ขึ้นแต่ลุงได้น่ะ
ำรถตีจีบ้า มายืนเฮียงกันอีกคำมึงดูห่า
มื้อใดมึงสิไปนาสีดานะ
มันคือจ่อยว่าเยื่อย เออใส่นี่แล้วนี่แหละ เฮ้ย
อีกอาทิตย์หนึ่ง
เยื่อยมันจ่อยเลย
อีกอาทิตย์หนึ่ง
ไล่ไล่ไล่มายืนไปดู
เราบ่ได้ไปซัมบ่
ให้สวยเลิศสวยมันเต้นเต้นกว่ากัน
บัดนี้
มันเกิบเกิบแม่นแท้
ไปจะได้สิ
เออ โอ้เชิดก็เย่เชิด
สวยสเมนเตน
เออเออ เออเออ
อืม
โว้ย
เลิศค่ะ
เลิศค่ะ อืม เออ
ตะวิทนะเด้อ
เออ
ตะวิทนะคอยมาแต่ขายหากี่ซี่คอยไปขายกี่ซี่ได้เงินเจ็ดสิบแปดพัน
อืม
เออ
คอยน่ะจิไปซื้อแนวกินมาเห็นกิน
อืม
น้ำนะคอยไปคอในบ้านข้างๆนะมาได้มันตาย
เออ
วันนี้ตื่นไปเช้ามาน่ะคอยในสิมกหน่อไม้
อืม
แล้วเพิ่นน่ะไปความให้นะน้ำทิมไปความให้น้ำนะทิมเพราะว่าเสียน้ำได้ใช้ล้างถ้วยเพิ่นน่ะเอาน้ำยังก็เอากว่าเพิ่นน่ะเอาน้ำพายหน่อยหอยน้ำพายนี่เห็นกินนี่สิสแตกลงบ่เฮาว่าติ
เราบ่ฮู้
อืม
อืม
ลาไปยังจากความจริงเลย
ไปไม่จักระเพิด แล้วมึงเอาเป็ดไปเลี้ยงเขาว่าขี่เป็ดขี่ไก่สแตกลงบ่ว่าเอาน้ำพายเห็ดกินนะวะ
อืม
อืมอืมอืม
เขาก็ว่าได้แล้วเขาอยากหาย
เขียนกระเพาะ
เห็ดหยังกะไหลเห็ดหยังกะไหล
เออ
อืม
เห็ดหยังกะไหลห่วย
นาซา
อืม
นาซา
จะแม่นมึงเก่งว่ะเก่งเขาบ่เก่งคอยสิเลี้ยงเจ้าได้บ่กับลูกนะเขาว่า
เออ
มา
มีแต่คอยคุ้มมาทุกอย่างเขาว่า
เออ
นาซา
เออเออ
มามาอยู่กับมาอยู่น้ำป้าเนาะ
น้องคำสิเอาลูกไปผากน้ำพอใหญ่พายน้ำพอ
มีอัน
อืม
พาย
มีเขาในเล่ากัน
เนาะ
เงินข่อยแหละเก็บมาเห็ดคุยว่าเงินข่อยเก็บออมว่ะแต่ละ
มามามาอยู่น้ำป้า
เออ
มื้อว่ะผู้นั้นผู้นี้เอาให้ข่อยเก็บออมไว้
อุ้ยเก่งหัวเฮ้ย
อัน
ได้ได้ได้เลย
ผู้บ่าวข่อยโอนมาหาพันข่อยก็ไปฝากเขาไว้
อืม
บัดนี้คุณยายฝากให้สามพันข่อยก็ไปฝากน้ำพี่น้องไว้
เออ เออ
เงินรวมทั้งหมดน่ะเงินหมื่นหาข่อยออมมาน่ะก็สิได้มีเขาในเหล่า
เออ เออ จังได้มีหน้าจังได้เฮ็ดหน้า
เออจะได้สแตกเขานะนะ
เออ
บ่เก่งได้สิได้จังได
เพิ่นน่ะเถียงว่าได้ได้บัด
เพิ่นว่ากูยอมมึงแล้วเพิ่นนะ
เพิ่นว่า
แล้วก็ย่างหนี้บัดนี้
เออเออ
ไปว่าวสเตกบาเวนว่าวก็พอ
ว่าไปว่า
มันอื่น มันอื่น
กองบุญใหญ่นะฮะน่ะ
โอ้ยก็ผู้บาปดีแล้วเรียกนะอีบาปดีแล้วเรียกนะอีคนบุญในไซมันสิมาเรียกนะ
ว้าอีบาปเรียกกะ
ว่าไปเลยศูนย์
เออ
ใช้ขึ้นใช้ขึ้น
หมอเฮ้ย หมอรถนะบังทรง
อืม
ปุ่มแห้ง
แล้ววันสิ้นแน่นะ
ขอบคุณค่
กูมือ
ขอบคุณค่
ะ
แล้ววันสิ้นแน่นะกูมือ
ะลุงกี้
ยือ
แต่วันสิ้นแน่กูมือ
เออมืออื่นวันจิน
เฮ้ยเฮ้ยอีแม่สอน ไปใส่ผ้าขาวด้วยเดินไปลอยกันได้
แกดำ
โอ้ยเขาอยากขายได้เหรอ
อืม
สวยเลิศสมันเต้นอีกไหมไง
ออกมาพี่
อยากหาย
ออกมาโซ่อันนี้ล่าให้เบิ่งแน่สุดนะ
ออกมายืนเฮียงมึงด้วยอีแม่ อ่ามันตะดำเจ้ามันชีวงแห้ง
อืม แตก หายสะอื้อสะอื้อ
เด้เด้ขอเอาใหม่แล้ว
อืม
บอกเราบักลูกชายกับมาสดอีกเอาบ่แม่แม่เอาบ่แม่กูจะไปแก้เสื้อ
ยังลอย
ยา
งัวลูกชายกับ
ยืนเฮียงอีกครั้งมึงด้วยแม่
โอ้เลิศค่ะของคุณแม่กันนะป๊า
มึงใส่ใส่ สวยเลิศสมันเต้น
ดเด้อ
แม่ย้ำอันนี้แม่ใหญ่จริง
<laughs> จบเบิ่งซื่อๆจะ
อีแม่ อีกคำมันอยากไปซ้ำดอกผีกเอาลูกให้มันนะแม่
อืม
เอาไปให้พ่อใหญ่พายกับเมียมันบ่อยู่น้ำเขา
อ่า
มันจ้างให้พันหนึ่งพู
ไปจากมือเลยนะ คิด
เป็นเดือน
เดือนหนึ่ง
หนึ่ง
เป็นเดือนพูนแหล้วเฮ้ย
อือ
บ่าวบ่ให้ไป
อ่านะ
กูว่าสิพาเงินมาให้
เอา
เออพอนะ
ไปจะไปแตะๆแล้วครับ
พอนะอยู่กับลูกนั่นแหละ เดี๋ยวพี่จะโอนให้เธอสักหมื่นห้าพอนะ
อืม
เพิ่นว่า
อืม อืมจะหนักจะเต็มเลยใจปั้มเนาะ
อะไรอยู่เขาว่านั่นนั่นค่ะเอ้ย
เจอ ป๋าใจปั้มเนี่ยจัดให้เลย
นั่นคือหมื่นหามันก็คุ้มค่า ควายเรียกลูกอยู่เพื่อน
เพิ่นว่าเพิ่นว่าถ้าพี่ถ้าเธอไปนะเธอจะไปรักกับหนุ่มไทยคนอื่น
อืม
พี่จะเธอจะลืมพี่นะเพิ่นว่า
อ่า
ไม่ได้ลืมรักหรอกกับพี่ที่ลาเดชแต่หนูจะลืมได้ไงก็บอกว่า
เอ้ย อ้ายอีคุณแม่
วันนี้
คุณแม่บ่อิจฉานางบ่
วันนี้ก็เอาให้ซื้อๆนะวันนี้
มามามากูนี่จ่ายอีกครับก่อน
ไอ้ซี่ก็โทรมาโทรมาเห็นยังอีกอะ
เออให้
คนหนูมีกระจิตกระใจสิเมา
นี่จ่ายครับ
อืม
บ่เลย
ก่อน
ให้บ่าวไทยบ้านอีกพี่น้องเอ้ย
ก็ตัดสายเพิ่นถิ่ม
โธ่
ต่อไต้หวันโทรมา
อืม
อืม
เห็นส่งคลิปเสียงมาอีก เพิ่นได้ส่งคลิปผู้สาวมาให้เฮาเบิ่งมาให้เฮาหายว่าเพิ่นตี้
อืม
ไอซี่นะกะ
เออเอามามึงมักอีได้มึงไปเลยนะเขาวะอย่ามายั่วกับกูเขาวะตี้เขาจะหายแฮง
เปียแบบไรไหม
ศูนย์แห้งอะไรพี่น้องเอ้ยมันปุ่มแห้งเจ้าความระบายจัดหนักเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ยไปขับไปพานน่ะแมนเช็ดโลด
เออ
ไปไหนไปเช่าไหนจะไปทำงานอยู่เกาหลีมันจะไปตายใส่กับไปทางไหนมึงน่ะก็ไปน้ำมันโหลดออกบักหามึงว่ามึงบ่เห็นความหมักแต่กูมีให้นะมึงก็ไปโหลดวะ
อย่ามาพานว่าซั่น มันปุ่มแห้ง
เออ
คือพี่น้องมัน
มึงก็หาย
ปุ่มแห้ง
บัดบัดพ่อเขาบ่มากาให้สิลมสิตาย
เออ
อีร้อนแม่แม่สิขึ้นไปนุ่งเสือถ่ายอยู่เฮือนเลย
ปุ่มแห้งพี่น้องเอ้ยจัดหนักเลยเจ้าความมาระบายเต็มที่มื้อนี้
หักได้สำไรก็สร้างได้สำนั่นแหละก็สั้นสิป้าพัวจะคนแหละพี่น้องสัมผู้ชายมันบ่ดีเตะมันถิ่ม
อืม
บอยผู้ชายเกิดสำนักมาอีกเลย
เลย เรื่องเอา เออเราเอาขึ้นเสื้อผ้าดิผู้ชาย
บ่แล้วยามแรกน้ำไหม้บ่ได้ออกเด้อ
คำอีหยังก็เพิ่นว่าคำชายาอีหยังคำคมอีหยังเพิ่นก็ว่าบ่เป็นเด้
เออจะขายเหรอ
เพิ่นว่าน่ะผู้ชายเกิดขึ้นมาใหม่แม่นความนางอีก
คุณยอมมึงคำเอ้ย
กาสิแม่นความนางหั่นแหล้วผู้ชายเกิดขึ้นมา
ฮะ
วันสินฉันตัวเองปุ๊บมุมตัวเอง
บ่จักนะ
น้ำออกไป
พันตัวเองจะขาย
เสียวเขาในเอาเขามาเห็นยังไว้ทางหลังนั่นแล้วเดี๋ยวเอารถใหญ่ออกก็จะสิไปไว้ทางหลังนะ
ครูบ่าวนะอยู่เท่าไรก่อน
ตัวคนไทยละ
ครูผาขึ้นไหน
โอ้ย
อายุหาสิบห้า
แล้วพอตัวอยู่
อืม
พอดีมัน
ใช้
อืม
อยู่มาคำพอดีมันนะคะ
เออ
โอ้ยเฝ้าหายิงเกยิงมัน
พอไปไปทำงานบ่
อืมห่วยเขาหายเพิ่นติ
อืม
กับผัวข้านี่บ่ปานใดนะเด้อกับผัวเขา
ไปหาพี่ซี่ไปหากับผู้เดียวเฮาไ
บ้านนี่นะ
กำลังเสริมสวย
ปหาผู้เดียวกับพี่หลอก
สร้าง
เตรียมตัว
ผีหลอกอีก
ไปหมอนไปนะมองกันไอ้สางผู้แป้ง
แวะ
นี่เห็น
รถน้ำเหล้าหันเด้สางนะไปหน้าสางคอนนะบัญชีวิไลไปหอดแล้วหอมน้ำหอมหอมน้ำหอมพอขาหล่อก็เราเคยสีหันเด้น้ำหอมพอขาหล่อ
อืม
ใช่ไง
เอ้าถามน้องสาวว่าอ้ายค่ะวะตัวเองกับ ของเกลือล่มมันก็ถึกกระตายกินซี่ล่มมันก็ถึกกินซี่น่ะได้สองโล
เล็กน้อยนี่อยู่น้ำพ่อใหญ่
อืมกินซี่น่ะได้สองโลสองขีดเงินน่ะเจ็ดสิบแปดพันเงินน่ะ
อืม
แล้วเขาให้แปดสิบเลย
อืม
กินซี่น่ะโลสามสิบเจ็ดพัน
อืมไปหากินซี่กับผีหลอ
อยู่ซ้ายหาดไหน
บ้านนะนะ
กว่าซั่นพี่น้องมึงดู
บัญชีวิไล
อืม
หาอาจารย์บ่
โลสามสิบเจ็ด
หาอาจารย์บ่
อืมจัดแปลง
บ้านเฮาซื้อโลสามสิบห้าอุ้ยพอมินี่
หาขี้ซี่นะครับกันเนาะ
โอ้ยยากเด้อกูมื้อนี่หากี่ซี่นี่
อือ จักสิได้โพโลหรือบ่แล้วไปเอ้ย
อืดเด้อบ่คือตะกี้
มันบ่ได้คือแต่กี้ได้เด้อ
ตะกี้เองบอกเราไปเมื่อไรโลเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเฮาไปมือเจ็ดแปดโล
โลสองพันห้าบ่
หาหกโล สิไปใส่นี่
ใส่เกลือไปเงี้ย ไปบ่
คุณมาได้
ไปนั่ง
โตโน่
หาเล็กน้อยเมื่อยพ่อใหญ่
อืม
โตโน่สบายดีป่ะลุงเด้อลูก
ไปไปนะ
เฮ็ดมึงเด้อ
ไปบ่
เนี่ยนะ
ไปเห็น
เคยเห็นแล้วแห่งอยากไป
แลกเงินให้หน่อย
ไปบ่
ไม่กูยืมนะเงินนะครับหลายบ่
แลกไว้
มีบ่ใช่
แลกหน่อย
อ่าผมลูกหลาบใบพันออกมา
ผู้บ่าวเพิ่งโอนมาให้
อืมเพราะว่าเพิ่งโอนมาให้ชิมาแลกพี่น้องเอ้ย
แลกเงินกีบบ่
ดีกับ ลาว
ฮะ
เงินกีบบ่
เขาอยากแลกเงินกี่หาร้อยเงินบาทหาร้อย
อยู่
เละอะไรยังกินเอาเงินบาทเอาละมันเสียจากแซนไปเลยเฮ้ย
สามแสนปลาย
อะไรหกสิบห้าเฮ้ย
เอ๊ะแลกเงินไหนมอนี่นี่
อะไรหกสิบห้าเฮ้ย
อืม
กราบเท่าไรวะหกสิบห้าเท่าไรพออีเมน
เงินกี่เงินบาทนะมีเออ
สามแสน
อืม
เอาเงินบาทมาดู
สาม
สามแสนไปปลายน้อยๆแล้ว
สามแสนสามสิบ
อืม
เนาะ
อืม
สามแสนสามสิบสามแสนสามสิบพัน
ซื้อยังไง
เราอยากได้เงินกี่เบิดอามากูสิแลกให้
โอ้ย
อะของสติ้งน่ะมีแต่ใบร้อยได้อยู่
จะไปใส่ เท่าไหร่ สิบเจ็ดอะไรอยู่บ่
ได้ดอกแถวบ้านเฮา
บ้านเฮาที่หกสิบห้า
นะโอ้ย
คันอยู่ปักซองนะได้คำบ่ได้ตัวดอก
อืม หมองเข้าหับเลยเปลี่ยนอย่างอะไรเนาะ
แมนเออ
จะไปเที่ยวใส่สิไปเนี่ยไปถิ่มให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็บ่เอา
ก็เอาไปนำ
เรื่องของอย่าไปผิดกับพ่อใหญ่มัน
อืม
บ่เอาบาทครั้งหนึ่งบ่
เออ มันอะไรกี่หนึ่งบาทหนึ่งเดี๋ยวเอาจะได้ไม่ได้
หกสิบหกบ่แล้ว
โอ๊ยมึงไปแลกอยู่ปักสองโลด
หกสิบห้า
แค่บ้านทำมีแต่หกสิบหาเฮ้ย
บ้านเฮามีหกสิบห้าเงินมันขึ้นขึ้นลงลงเขาบ่
อือ
คันอยู่หมอง
แน่นอน
มีแต่ซ้ำนี่แล้ว
แรกเปลี่ยนน่ะได้หกเจ็ดว่าวนะ
อืม
อืมได้อันนี้
ขนาดอยู่ปั๊มน้ำมันในเมืองยังหกสิบห้า
เออยังหกสิบห้าได้คันปรับมันกะ
ปั๊มน้ำมันใหญ่นะท่านเอาเงินนั่น
มองแรกเปลี่ยนโดยเฉพาะจัง
หกสิบหาดีเลยเฮ้ย
เออ
ได้นะนะ
ได้ตั้งแต่อยู่ในอันนั้นแลกเปลี่ยนในปักสองหกสิบเจ็ด
อืมได้แต่หันแลกเปลี่ยน
อันนี้คือเรื่องจริง
เอาเงินบาทเบิดหันถ้าอย่างไรเงินกีบเบิดกันน้ำประแทกอย่างไร
อืม
เอามา
เงินกีบเบิดได้
หกสิบห้ากูจะแลกให้
อืมเอาบ่
เดี๋ยวไว้ไปไทยได้
อืมเสียไปไปไทย
ไปไปไปถึง
อืม
ใครอยากได้ไปไทยก็เอาไปร้อยนะสติงเบิด
อืม
อืม
ไปไทยได้ได้หาว่าผัวบ่ให้ไป
ติดหนีมันเอาเงินกีบ
เอาว่าพวกหายไปมึงสิไปอยู่บ่
หาว่าผัวสิโอนให้ตั้งหมื่นสี่หมื่นห้ามึงบ่สิแล่นไปพี่สั่ง
นี่
ปลาลูกปลาเต้า
กูบ่ไปแล้วกูเนาะมีคน
อืม
โว้ย
โอนหายไป
โอ้ยลูกว่ามันบ่อยู่น้ำไผดอกมันเนาะ
น้อยอ่อน
มันใหญ่เลย
มันใหญ่
บอมันบ่ติดไผ
มันบ่ติดไผแล้วมันอยู่แต่กับแม่
อืม
บ่เฮ้ยบ่พูดว่าคันสมมุติว่าสิป้าน่ะได้อยู่แบบ
ก็คือการกับบักฮามหั่นแหละ
มันหายมันห้องก็ได้ละมื้อสองมื้อหั่นแหละอ่า
มาหมดแล้ว
เออคันว่ามีผู้เอาให้หะเด้เล็กน้อย
มันมัน
เฮาเฮาซื้อขนมขนมหยวกมาแล้วน่ะก็แล้วหะเด้ผู้
มาซาบ่มีผู้เอา
อืม
เอาน่ะ
เนาะ
เออห้องมันหั่นน่ะน่ะ
มึงสิอยู่น้ำมันไม่เท่ากัน
คนน่ะ
ยามนอนพุตี
ฮะ
มันก็สิหายอยู่ดอกยามนอน
บักโน่มันน่ะดอกมันอยู่ในไผมันก็อยู่มันใหญ่
คืนสองคืน
อืม
โนไปอยู่น้ำกูบ่เลี้ยงหมูฮะ
นั่นแหละ
หมอน้อยนี่แหละ
หุ่นเลย
สอพี่น้องเอ้ย
หุ่นโลด
น้องคำ
กระดาษแม่มาเกี่ยวเขายังบ่ได้
ลุงเนาะ
เลิศเลอสแลน
เกี่ยว
อืม
แตน
บ่ได้มี
บ่ตกลงนะพ่ออีคำตกลงนะพ่อมึงจะไปวันอาทิตย์สิไปอีหลีบ่
สิไปตลอดวันเสาร์
ฮะ
ไปตลอดวันเสาร์
ไปเนี่ยกันไป
แน่ไปวันเสาร์บัด
เอาอะไรเงินไป
เขายังเขายังเปิดอู่ตัดอ้อยอยู่เนาะ
เกี่ยวแล้วเงินไผเงินเราก็มีอยู่หมองเฮาฝากไว้
เพลงก็ลอยมาอยู่กูละอุกเอาเด้
อืม ถ่ายคลิปก็สิบ่แล้วบ่
เออเพลงเขาเลย
อืมเอาไว้สนุกก่อนพี่น้องเอ้ยเว่าแล้วอย่าห่าง
เพลงก็ลอย
นางเอกเฮาก็ยัง
เพลง
ครบ
มีชีวิตอยู่
32อยู่
บ่ได้ตุย
อ้าครบแล้ว
ยังมีชีวิต
บ่
ยังบ่ตุย
อยู่พี่น้องเอ้ย
กูกับอีข้ามึงไปเป็นหยังมึงไปหาผูกก็ตายเลยลูกมึงจะอยู่น้ำไผ
อืม
มึงคิดดีๆเด้อวะ
บ่มีผู้เลี้ยงเลยเนาะ
มันสะอื้อสะอื้อมันใส่คำ
โอ้ย
กูบอกว่ามันเป็นผีสังว่ะ
นางชีวิตนางเลือกได้นางนั้น
อืม
สิตายหรือสิอยู่
นางเครียดแห้งเด้บ่จักหมองระบายเรื่องเฮือน
อืมอืมบ่มีบ่ระบาย
เข้าใจมันอยู่
คิดบ่ออกบอกบ่ถูก
เข้าใจอยู่ความเครียดนะเออ
มึงอย่าไปหาอีกเด้ออีคำเอ้ยบาปหาชาติกูบ่ได้วิทย์เด้อ
อืม
ผูกคอตายนะบาปค่ะถ้าได้ตายบ่ได้พูดได้เกิด
ตาย บาปนักบาปนาแต่เถอะเด้อ
ขาตัวเองตายนะ
อืม ตายบ่ทุบบ่ได้เกิด
เอาไว้สำนีพี่น้องพอกันขีบหนาเด้อเพลงก็ลอย
เพลงลอย
อย่าเพิ่มไปเพิ่มเบิ่งเป็น
มา